สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ช่องทัช เรซซิ่งครับ วันนี้เรา จะมาดูวิธีการแก้เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ อา อาการนะครับ อาการเบรกหน้านืดนะครับเบรกหน้านืดแล้วก็เวลาเบรก เบรกเบรกหน้าปุ๊บ เบรกหน้าไปเรื่อยๆครับ อ่า ล้อมันจะไม่หมุนครับเนี่ยครับ ล้อจะไม่หมุนครับล้อนืดเลยครับเบรกแล้วนืดเลยครับเหมือนล้อล็อกอะครับ ก็คืออาการอย่างนี้นะครับอาการ อาการนี้คือเขาเรียกว่า ปั๊มเบรกล่างมันค้างครับหรือว่าปั๊มมันตายครับนี่ นี่ครับนี่ผมรื้อมาให้ดูแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ เวฟร้อยสิบไอ หรือว่ารถทุกรุ่นครับ ที่ ใช้ปั๊มดิสครับ ใช้เป็นตัวปั๊มดิสครับปั๊มดิสแบบนี้ครับนี่ปั๊มดิสจันดิสครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าเบรกเบรกหน้าไปเรื่อยๆนะครับ เบรกหน้าไปเรื่อยๆแล้วล้อมันนืดนะครับเข็นไม่ได้เลยครับ อาอาการก็คือเขาเรียกว่า ปั๊มมันตายครับลูกสูบมันมันไม่คลายออกครับ เราวิธีแก้นะครับเราก็ต้อง หรือลูกปั๊มออกมาอย่างนี้ครับนี่คือลูกปั๊มครับ นี่ นี่คือลูกปั๊มครับรื้อออกมาครับรื้อออกมาล้างขัดสนงสนิมครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยสนิมมันกินครับเนี่ย ครับแล้วก็ แล้วก็รื้อลูกยางครับลูกยางนี้ นี่ครับ นี่ครับลูกยาง ลูกยางตรงนี้ครับนี่นี่นี่ เราต้องรื้อมาดูลูกยางครับถ้าเกิดลูกลูกยางอีกยางเขาเรียกโอลิงครับโอลิงปั๊ม นี่ครับ นี่ครับมันจะเป็น โอลิง โอลิงปั๊มล่างครับ ถ้าเกิดโอลิงมันขาดหรือว่ามันเปื่อยครับเราก็ต้องเปลี่ยน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอ่ามันยังใช้ได้อะไรก็เรามารื้อล้างก็ใช้ได้ครับแล้วก็มาขัดล้างพวกสนงสนิมพวกอะไรอะไรเนี่ยครับ นี่ครับคือวิธีแก้นะครับนี่นี่นี่คือโอลิงครับ นี่ครับ แต่รุ่นนี้ที่ผมกำลังทำก็คือพวกเวฟร้อยสิบไอครับ อาทิตย์หน้าครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถรุ่นอื่นๆครับที่ว่าใช้จานดิสเหมือนกันนะครับหรือใช้ปั๊มปั๊มดิสนะครับ อาการแบบนี้ครับอาการคล้ายๆแบบเวฟร้อยสิบไอกันนี้ก็คือต้องแก้แบบนี้ครับหายแน่นอนครับ นี่ครับ ซื้อมามันจะเป็นโอลิงอย่างนี้ นี่ครับ นี่ครับแล้วเราก็ นี่ครับข้างในครับนี่นี่ข้างใน นี่ครับ มันเกิด อ่าพึก ขี้ฝุ่นครับพึกสนิมพึกอะไรครับขี้เกลือมันเข้าไปจับกับเราต้อง ขัดล้างทำความสะอาดครับให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ไอท่านผู้ชมครับ ชาว YouTube ครับ ก็ ดูตาม ที่ผมทำนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับเราต้อง ไอ้นี่ครับมีมี อ่าตัวเล็กลำแหลมอะไรลำแหลมครับหรือรถเจียงอย่างนี้ก็ได้ครับ เอาแบบวิธีแก้อย่างประหยัดนะครับนี่ครับ นี่ครับแตะเข้าไปครับพูดเข้าไปในร่องนะครับนี่ นี่ครับ ก็เหลืออย่างนี้ครับ กอดไบครับนี่ แบบประหยัดครับแบบประหยัด แบบ ประหยัดงบประมาณครับใช้กอดไบนี่ก็ใช้ได้ครับ นี่ครับถูครับถูขัดเข้าไปครับ อาการปั๊มมันตายครับ ปั๊มเบรกมันค้างนะครับ อาการเนี้ย ส่วนมากที่มันจะเกิดครับบางคันก็ นานมากครับบางคันก็ ก็กว่าจะเป็น ก็แป๊บเดียวก็มีครับมันอยู่ที่การเราใช้งานครับบางครั้งเราใช้งานเราวิ่งเข้าไปตามพึก อ่าลูกรังเพื่ออะไรเงี้ยครับ ถนนลูกรังหรือว่าที่มันมีฝุ่นมีอะไรครับ มันดีกระเด็นเข้าไปครับอย่างเงี้ยมันก็ มันก็ทำให้ลูกโช้คครับ เกิด สนิมเกิดอะไรได้ครับมันเข้าไปขัดได้ แล้วก็อีกอย่างก็คือ การใช้งานของเราครับถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยได้ ใช้เบรกหน้าบ่อยๆครับมันก็เป็นเหมือนกันครับเพราะว่า ลูกโช้คตัวนี้มันไม่ได้ออกจากงานครับมันไม่ได้ทำงานครับ ถ้าเกิดเราใช้รถก็พยายาม อ่าใช้เบรกหน้าบ้างครับ เบรกแค่พอประมาณครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่า ไม่ค่อยได้ใช้ครับ จอดรถว่างๆเราก็บีบบีบเนี่ยครับ บีบมาเบรกเงี้ยครับเล่นๆอย่างงี้มั่งครับให้ให้ชุดลูกปั๊มมันทำงานครับ เดี๋ยวผมก็แนะนำครับวิธี การ ล้างปั๊มครับ ล้างปั๊มดิสเบรกครับ ระบบดิสเบรก ไม่ว่าจะเป็นปั๊มหน้าหรือปั๊มหลังครับที่ว่าเป็นระบบ ดิสเบรกครับดิสเบรกกันเบรกอะครับ เฮ้ยวิธีแก้ครับก็ทำแบบนี้ครับ ถอดออกมาครับ ทำความสะอาดครับ แล้วก็ เวลาเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยครับเราก็ กรอบเข้าไปเหมือนเดิมครับ นี่ครับ นี่ครับเวลาเราล้างนะครับล้างล้างปั๊มล่างครับเนี่ยครับ นี่ครับต้องให้ให้มันสะอาดแบบนี้ครับ ครับ นี่ครับ ครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องล้างอีกหน่อยครับนี่ผมถ่ายให้ดูครับเนี่ย ปุ๊บ เนี่ย ไอโกลิงครับก็คัดหน่อยครับ ก็สาเหตุจากที่ อ่า เบรกแล้วปั๊มมันนืดนะครับล้อมันนืดครับก็เกิดจากตัวนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากติดตาม ช่อง YouTube ครับของทัช เรซซิ่งครับฝากกดกระดิ่งกดติดตามนะครับจะมีคลิปให้ดูหลายๆแบบครับครับขอบคุณครับที่รับชมครับสวัสดีครับ